ฆ่าฉันเลย อ้าว มันลีลาอีก <laughs> ฆ่าฉัน เอื้อ ตายแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Atom นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาบอกทริคเล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับตัวเกม Tower Fantasy นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาที่นี่เลย ตรง Terminal นะครับ แล้วก็ความสำเร็จ ซึ่งในความสำเร็จเนี่ย มันจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ให้ให้เราทำนะครับ แล้วก็เก็บเอาแต้มความสำเร็จนี่แหละ ไปไปรับรางวัลนะครับ ทุก ๆ ทุก ๆ ทุก ๆ ความสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีอย่างเนี้ย ผมอยู่ที่ สองพันหกร้อย แล้วอ่ะ ก็รอถ้า สองพันหกร้อย เมื่อไหร่ก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับ ก็อ่ะต่อไป สามพัน ต่อไป สี่พัน นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาบอกทริคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับความสำเร็จในส่วนของเอ่อการสำรวจแล้วกัน ซึ่งในการสำรวจเนี่ย มันจะมีความสำเร็จหนึ่งนะครับที่เราจะต้องตายนะ เป็นความสำเร็จที่แปลกเหมือนกันนะ เราจะต้องตายด้วย ด้วยหนอนตัวหนึ่งจำนวน สิบ ครั้งนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ไม่ใช่ตรงสำรวจสิ รู้สึกอื่นๆหรือเปล่า เดี๋ยวผมจำไม่ได้แหละ อ่า นี่ ตรงการต่อสู้นะครับ ตรงการต่อสู้แล้วก็ตรงที่อื่นๆ มันจะมี quest หนึ่งก็คือถูกหนอนทรายกำจัด สิบ ครั้ง อ่า แต่ทุกคนรู้ดีครับว่าตอนเนี้ย patch เขาไปไกลและ และผู้เล่นใหม่ที่สมัครใหม่เข้ามาเนี่ย เออถ้าไม่ทันได้เก็บตั้งแต่ตอนเวลแรกๆนะครับ จะเก็บยากมาก เพราะว่ามันมีการคูณเลเวลประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยตามผู้เล่นเก่าทันนะครับ พอเราเวลเยอะๆแล้วเนี่ย การที่จะถูกหนอนทรายฆ่าเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหนอนทรายก่อน อ่ะสำหรับหนอนทรายที่ผมจะพามาดูนะครับ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่หลายที่นะ หลายที่มากเลย แต่ว่าที่ที่ผมมามาดูเนี่ยจะเป็นที่ที่ผมแนะนำนะครับ ว่าตรงเนี้ยจะทำให้เก็บ quest ตัวนี้ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้คือในมุมที่ผมเจอมานะ แต่ว่าในหลาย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 คนเนี่ย ถ้าไปเจอที่อื่นเนี่ยอาจจะอาจจะมีง่ายกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ก็คือตัวนี้แหละ อ่ะ ลองดูหน้ามันก่อนนะ ซึ่งเห็นไหมกว่ากว่าเราจะตายเนี่ย มันผุผุโผล่โผล่มาที มันตีผมทีนึงเนี่ย เท่าไหร่เองนะตีไม่โดนด้วย ถือว่านานมาก ก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับ ที่ที่เราจะต้องโดนมันฆ่าตาย แต่ทำไมถึงผมเลือกให้เป็นที่นี่ใช่ไหมครับ อ่ะ เพราะที่นี่เนี่ย จุดเกิดกับจุดตายเราเนี่ย มันจะอยู่ใกล้กัน อ่าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ เดี๋ยวให้เราลองมา warp ที่ตัวเกาะซีตัสแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวผม warp ให้ดูตั้งแต่แรกเลย สมมุติว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วกัน อ่า ถ้าเราอยากจะมาที่ตรงนี้นะครับ โอ้ มอนเยอะมากเลย <laughs> อ่ะ เราหนีมอนก่อน อ่ะโอเค ให้เราวางมาที่เกาะตัวเกาะซีตัสนะครับ แล้วก็ ขึ้นไป เกาะซีตัสก็จะเป็นเกาะสวนสนุกเนาะทุกๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เมื่อวางมาถึงนะครับ ให้เรามองออกไปข้างนอกเลยอ่ะหันหลังกลับมา เพื่อที่จะกระโดดลงไปข้างล่างครับ อันนี้เดี๋ยวผมเช็คอ่าโอเค เรากระโดดลงไปได้เลยนะ ก็อ่าอยู่ข้างล่างตรงนี้เอง โอ้พอดีมันมีหมอกพอดีด้วยอ่าถึงแล้ว ซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นจุด ที่เราจะโดนหนอนฆ่าตาย แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราเกิด ซึ่งจะเห็นว่ามันใกล้กันมาก อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนอ่ะแต่แนะนำอย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าตอนมาทำ quest เนี่ยให้มาตอนหิวนะครับ ก็คือตอนหิวเนี่ยจะเป็นตอนที่ ความอิ่มเราเป็นศูนย์ แล้วก็เวลาเราตายแล้วเราเกิดมาเนี่ยเลือดเราจะไม่เต็มหลอด เราจะเหลือครึ่งหลอด และเลือดเราจะไม่รีด้วย สำหรับใครที่เลเวลเยอะๆนะครับ หรือว่าเลือดค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ถอดของนะ เวลาเราถอดของเนี่ยอะตอนแรกเนี่ยเลือดผมมีประมาณ ห้าหกแสนนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวพอถอดของเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่ะก็ถอดไป ถอดหมดทุกอย่างเลย เลือดผมจะเหลือแค่สามแสนอืม บางคนอาจจะเหลือเยอะกว่านี้ บางคนอาจจะเหลือน้อยกว่านี้ แล้วทำยังไงต่อ อยู่ข้างล่างใช่ไหม ให้เรากระโดดลงไปเลยครับ กระโดดให้สูงที่สุดปุ๊บ แล้วก็โดดลงพื้นเลย อ่า เราจะเสียเลือด อย่างน้อยก็ช่วยเรานิดนึงแล้วกัน อ่ะ อันนี้เราก็ปล่อยให้ ให้น้องหมอเนี่ยฆ่าเราได้เลย อ่ะ มันก็จะค่อยๆ skill ฆ่าเรานะ หรือ ถ้าครั้งแรกมันช้า เพราะเรามาเราเลือดเต็มใช่ไหม อันนี้ผมก็แนะนำว่า อ่ะ ให้ไปว่ายน้ำเล่น แต่ว่าอันเนี้ยเนื่องจากเวลผมเยอะแล้ว ก็คือตัว ความอึดเนี่ยอาจจะมีเยอะหน่อย มันมีถึงสามหลอดเลย อ่ะ เราว่ายน้ำเล่นก่อน เพราะอย่างเงี้ยจะไวกว่านะ ในการตายครั้งแรก อ่ะ เรายอมให้น้ำเนี่ย อ่ะ เราค่อยๆจมน้ำก่อน แต่นี่ต้องกะดีๆนะ เดี๋ยวเราจะเสียโควต้าไป อ่ะ พอเราเห็นเราใกล้ตายแล้ว อ่ะ ใกล้ตายปุ๊บ ให้เราไปหาหนอนเลย อ่ะ มาแล้ว ฆ่าฉันสิ ฉันรออยู่ไง <laughs> เห็นไหม มัน มันกระโดดตีเราประมาณทีสองทีเราก็ตายแล้ว ฆ่าฉันเลย อ้าวมันลีลาอีก <laughs> มาแล้วมาแล้ว ฆ่าฉันเอื้อ ตายแล้วนะครับทุกคน อ่ะ โอเคงั้นเราไปดูกัน พอเราตายปุ๊บเรากดเกิด มาเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลยไหมมันมันอยู่ใกล้ แล้วไงต่อเลือดเราเหลือครึ่งหลอด แล้วทีนี้ทำไงต่อ เรามาเลยปุ๊บกด jetpack ให้สูง ปล่อย ตกลงมาปุ๊บเหลือประมาณนี้ หนอนต่อยอีกเราประมาณอีก สองสาม ทีก็ตาย อ่ะดู เอื้อเนี่ยหนึ่งทีเราจะตายแล้ว ฆ่าฉันเลย ฆ่าฉัน ฉันรอนายอยู่ไง เนี่ยแต่มันติดลีลานะไอ้หนอนตัวเนี้ยมันกวนเหมือนกันนะเอื้อ ไม่ตายครับ ก็จริงๆแล้วตายไม่ตายมันขึ้นแล้วแต่แล้วแต่เลือดของคนนะอย่างเลือดผมมีสามแสนอาจจะโดนประมาณสามทีตายบางคนมีเยอะกว่าอาจจะสี่ทีก็ได้บางคนน้อยกว่าอาจจะสองทีหนึ่งทีก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าอ่ะเห็นไหมเราก็ตายเหมือนกัน ซึ่งเนี่ยเป็นวิธีที่ผมคิดว่าน่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับในการทำ quest นี้แล้วเราก็วน loop ไปเลยเกิดมาปุ๊บกด jetpack กด jetpack ปุ๊บพุ่งไปตกพื้น แล้วหลังจากนั้นก็โดนต่อยตาย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้ติดตามก็ช่วยกด Subscribe ให้คลิป Channel ของ Atom หน่อยนะครับ สำหรับคอนเทนต์ต่อๆไปเนี่ยผมก็จะพยายาม ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเกม Tower of Fantasy นะครับก็ อาจจะหาข้อมูลในเกมนะครับหรือว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยเข้ามาให้มากขึ้นนะครับก็ยังไงช่อง Atom เป็นช่องใหม่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับขอบคุณครับ